<laughs> เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย ทรงบอล เหมือนเดิมเลย การเข้าทงเข้าทำไม่มีจ่ายเสีย <laughs> เหมือนเดิม <laughs> ฮัลโหล พี่โจปะครับพี่ พี่นี่พี่โจร้านตัดผมนะ ใช่ ผมเอง พอดีจะมาปรึกษาพี่ แบบว่าบางทีทีมมันเล่นกากากอะพี่ แบบทีมแมนยูมันเล่นกากากพอจะ มีทรงแนะนำปะ <laughs> พอดู พอดูปุ๊บแล้วหงุดหงิดเลย บอลไม่มีทรงเลยพี่ การเข้าทำก็ไม่มี รับก็บางทีก็รั่วๆ นักเตะจ่ายพลาด หลุดมาอย่างดีเลยกระโจมมึงยังเปิดติดเลยพี่ พี่พอจะมีทรงแนะนำให้แมนยูป่ะผมไม่เข้าใจเลยฮะ อ๋อพี่ ไม่ใช่แค่หาทรงนะ หาโค้ชใหม่ให้ผมด้วยพี่นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอทั้งทรงทั้งโค้ชใหม่เลย โค้ชใหม่เนี่ยขอมีทรงเลยไม่เอาหัวโล้นนะพี่ ขอมีทรงผมเลยโค้ชใหม่นะขอมีทรงผม ไม่เอาหัวโล้นนะหัวโล้นแล้วเหวอเหมือนพี่แม่งเหวอจัดตัว นี่แม่งคุมทีมจะสามปีแล้วพี่ ผมยังไม่เห็นสิบเอ็ดตัวจริงของแม่งเลยฮะ ยังไงก็ฝากพี่โจดูหน่อยแล้วกัน ทั้งโค้ชใหม่แล้วก็ทรงใหม่ๆนะพี่ ไม่ย้ำเลยนะพี่ ไม่เอาหัวโล้นนะพี่นะ เออ ขอบคุณมากครับพี่ <laughs>